sisyongyee Channel มาแล้วค่ะ
สวัสดีทุกคนวันนี้คลิปนี้จะมาในช่วงของคำถามที่ถามบ่อย คำถามที่ถามบ่อยตรงนี้ก็คือ เพจเมื่อไหร่จะดีขึ้นคะ เพจเมื่อไหร่จะเข้าที่คะ แล้วเมื่อไหร่ Facebook จะหยุดพัฒนาโปรแกรมคะ เอาในเรื่องของเมื่อไหร่ Facebook จะหยุดพัฒนาก่อนละกันเนอะในเรื่องของ Facebook เมื่อไหร่จะหยุดพัฒนาเนี่ย <laughs> มันเป็นไปไม่ได้เลยอะที่เขาจะหยุดพัฒนา เพราะว่าในโลกออนไลน์ค่ะ การแข่งขันมันก็ค่อนค่อนข้างสูง และสมัยนี้ค่ะ ไม่ในเรื่องของโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่หรือแพลตฟอร์มใดเขาก็ต้องมีการพัฒนาค่ะ ฉะนั้นนะคะ ในการพัฒนาของ Facebook ค่ะ เขาจะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเลยค่ะ ส่วนเมื่อไหร่เพจหนูจะดีขึ้น หรือเมื่อไหร่เพจหนูจะปังหรืออะไรประมาณนี้ ตอนนี้นะคะ ในความปังเนี่ยบางคนบางเพจเนี่ยปังคลิปเดียวก็มี บางคนก็คือไม่ได้ปังมากแต่อยู่ได้ก็มี ฉะนั้นนะคะสิ่งที่ควรจะทำเลยในการทำเพจนะคะ ก็คือสม่ำเสมอในการลงคอนเทนต์ สม่ำเสมอในการที่เราจะ present ตัวเองออกมาว่าเราเนี่ยทำอะไรอยู่ หรือขายอะไรอยู่นะคะ ก็อย่างเช่นถ้าสมมติว่าพี่ทำการขายในส่วนของเสื้อยืดแบบ colorful เป็นเสื้อยืดเนื้อผ้าแบบเนื้อผ้าดีแบบสีสันสดใสจะไม่มีสีดำสีอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็ต้องหาหาจุดเด่นของการที่ว่าเฮ้ยการที่เราใส่ชุดหลากสีเนี่ยมันจะสร้างอะไรให้กับคนที่เขาซื้อไป อย่างเช่น ตอนนี้ค่ะเรื่องเฉดสีค่อนข้างมาแรงใช่ไหมก็จะมีการเทียบเอาผ้าเนี่ยมา test มา test ตามหน้าเราว่าแบบเฮ้ยหน้าฉันเนี่ยเหมาะกับสีเฉดใดไอ้เรื่องนี้เราก็มาสามารถทำเป็นคอนเทนต์เพื่อให้คนเนี่ยมาซื้อเสื้อผ้าสีฉูดฉาดของเราได้ ถูกไหมแล้วก็คือพอเราคิดได้ตรงนี้ปุ๊บเราต้องมุ่งมั่นค่ะ มุ่งมั่นว่าฉันจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง colorful เรื่องกับเรื่องที่ว่าผิวสีไหนควรใส่เสื้อสีอะไร เพราะว่าสมัยนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนไซส์ไหน เพศไหน สีไม่สำคัญค่ะ สำคัญอยู่ที่ว่าเขามีความมั่นใจและชอบเนื้อผ้า และเวลาเขาจะสวมใส่หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นในเคสของเสื้อผ้านะคะ ยีไม่อยากให้หวังค่ะว่าหนึ่งเดือนปังหนึ่งอาทิตย์ปัง มันมันมันเป็นไปได้ยากค่ะ คือที่เราเห็นคนเขามีประสบความสำเร็จแล้วส่วนใหญ่เนี่ย คือเขาทำมานานแล้ว แต่คนเพิ่งเห็นความ สำเร็จของเขานะคะ ก็มีอันนี้เยอะเป็นส่วนเยอะ แต่จริงๆแล้วใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บนโลกเนี้ยจะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ที่ก้าวข้ามอะไรต่างๆมาแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ นะคะ อันนี้คือในส่วนคอนเทนต์ของเรื่องการขายเสื้อผ้าเนอะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง นะคะ ในส่วนของใครอยากทราบจุดแข็งหรือว่าจุดขายหรือว่าแนวคิดที่จะเอามาปรับใช้เนี่ยกับสินค้าของตัวเองอะไรลองคอมเมนต์มาดูนะคะว่าคุณคุณคุณและคุณเนี่ยขายอะไรถ้ายี้มีข้อมูลและยี้สามารถจะเอามาพูดได้ ยี้จะเอามาพูดค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ให้ยี้ด้วยนะ อย่าลืมแชร์นะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ แต่มันมีประโยชน์ถูกต้องไหมแชร์เนอะก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ